นี่ก็คือทางเข้าที่จะไปไหว้พระนะครับก็เดินเข้ามาแล้วก็จะเจอจุดแรกก็คือจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนครับเพื่อสักการะหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดสะพานสูงครับทีนี้การบูชาก็แล้วแต่ศรัทธานะครับว่าจะศรัทธาเท่าไหร่นะครับนี่ก็เดี๋ยวผมจะไปเลือกดอกไม้ธูปเทียนนะครับ อันนี้เท่าไหร่ครับ แล้วแต่ทำบุญนะครับนี่ นะครับผมงั้นเดี๋ยวผมจะใส่ทำบุญนะครับ แล้วก็จะมีชุดธูปเทียนแล้วก็ทองนะครับ แล้วก็มีดอกไม้แล้วแต่จะเลือกครับผมเลือกเป็นดอกกล้วยไม้นะครับนี่สวยดีนะครับไปไหว้พระกัน จุดที่เลยจากดอกไม้ธูปเทียนไปแล้วครับ ก็จะถึงจุดที่ ไหว้กราบไหว้หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ครับนี่ก็มีการ ปรับปรุงนะครับเมื่อก่อนจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับตอนนี้ก็มีการปรับปรุงครับ ซึ่งดูสะดวกแล้วก็สวยงามขึ้นเยอะเลยนะครับนี่หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ นะครับ เราไป ไหว้พระหลวงปู่เอี่ยมกันครับ นี่ครับก็วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ฮะคนจะน้อยนะฮะถ้าปกติแล้วถ้าเป็นเสาร์ที่นี่คนจะเยอะมากนะครับ อันนี้นะครับปู่เอี่ยมนะครับ นี่แล้วก็เราก็ตอนอื่นนะครับ เราต้อง มาจุดเทียนตรงนี้นะฮะจุดเทียนตรงนี้แล้วก็มากราบไหว้หลวงปู่เอี่ยมตรงนี้นะครับนี่ครับ ศรัทธาแรงล้นนะครับหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดสะพานสูงนะครับผม เมื่อเราไหว้ พระตรงจุดไหว้พระตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาปิดทองกันครับ ก็คือมาทางด้านซ้ายก็จะเจอพระพุทธพระ รูปหล่อสามองค์นะฮะนั่นก็คือด้านซ้ายสุดนะครับ ก็คือหลวงปู่กินนะครับ แล้วก็องค์กลางก็จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับแล้วก็ด้านซ้ายสุดก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะครับไปเราไปปิดทองกันครับ นี้ถ้าเรากราบไหว้เสร็จแล้วครับ เราก็จะมาไหว้หลวงปู่เอี่ยมที่ ประดิษฐานอยู่ตรงหน้าโบสถ์นะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับคนที่มากราบไหว้หลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดสะพานสูงก็ต้องกลับมากราบไหว้ทุกคนนะครับ ตรงนี้นะครับนี่แล้วก็จะมีการต่อแถวกันนะครับ นี่ครับ ก็มีคน รอปิดทองถ้าเป็นวันเสาร์ที่มีคนจะเยอะมากนะครับอันนี้เป็นวันจันทร์คนจะน้อยนิดนึงแต่ก็คนก็มาเรื่อยๆนะครับนี่ครับมาได้นะครับหลวงปู่เอี่ยม ซึ่งจุดปิดทองหลวงปู่เอี่ยมตรงนี้นะครับ มีข้อห้ามอยู่อย่างนะครับ ก็คือห้ามปิดทองตรงดวงตาของหลวงปู่นะครับนี่ครับ นี่ ห้ามปิดตาตรง ปิดตรงดวงตาหลวงปู่นะครับปิดคนอื่นปิดได้หมดนะครับ นี่ครับ เมื่อออกจากจุดที่ไหว้หลวงปู่เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็จะไปต่อไปฮะก็จะเป็นเมื่อลงจากโบสถ์มาแล้วครับ เราก็จะเจอวิหารร้อยปีครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สมัยอยุธยาฮะซึ่งถ้าเราเข้าไปข้างในฮะเขาจะห้ามถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอฮะเพื่อความปลอดภัยของพระพุทธรูปนะฮะซึ่งข้างในจะประดิษฐานของพระพุทธรูปสมัยอยุธยา ซึ่งอายุหลายร้อยปีฮะแล้วก็มีจำนวนมากนะฮะเพราะฉะนั้นใครอยากจะ ชมความงดงามตัวองค์จริงนะฮะให้มาได้ที่วัดสะพานสูงครับอ่ะผมจะปิดวิดีโอแล้วนะครับเพื่อที่จะไปกราบไหว้พระพุทธรูปท่านในนะครับผม แล้วเมื่อออกจาก วิหารร้อยปีมาแล้วครับ ก็จะ มาถึงที่ประดิษฐานของหลวงปู่กินนะครับซึ่งหลวงปู่กินก็จะประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับที่ประดิษฐานหลวงปู่กินครับก็ต่อไปก็ผมก็จะมากราบไหว้หลวงปู่ทองสุขนะครับ ครับหลวงปู่ทองสุขนะ ทีนี้เราก็จะไปกราบไหว้พระประจำวันครับซึ่ง นี่ก็คือพระประจำวันอาทิตย์นะครับ ถัดมาก็คือ พระประจำวันจันทร์นะครับ แล้วก็พระประจำวันอังคารนะครับก็เป็นพระนอนนะครับซึ่งก็คือพระปางไสยญาตินะครับ แล้วก็พระวันพุธนะครับ ก็พระประจำ วันพฤหัสนะครับ แล้วก็พระประจำวันศุกร์ เราองค์สุดท้ายก็คือพระประจำวันเสาร์นะครับก็คือพระนาคปกนะครับ ส่วนผมเกิดวันอังคารนั่นก็คือพระปางไสยญาตินะครับ ไปไหว้พระปางไสยญาติกัน และเมื่อเราไหว้พระประจำวันเสร็จครับจุดต่อไปก็คือจุดที่จะต้องทำบุญเรียกว่าจุดทำสังฆทานนะครับซึ่งจุดนี้ครับจะเป็นจุดที่ถวายสังฆทานนะครับ ซึ่งก็จะมีญาติโยมมาคอยถวายสังฆทานกันเยอะแยะไปหมดเลยนะนี่ครับวันนี้คนน้อยนะปกติแล้วจะต้องรอคิว 2-3 คิวเลยครับวันนี้ก็จะได้มาทำบุญครับ นี่มาทำสังฆ เขาเรียกว่ามาทำสังฆทานฮะนี่เดี๋ยวผมก็ต้องไปทำสังฆทานกับเขาบ้างนะครับ <laughs> นี่ก็คือ กรรมการวัดครับซึ่งก็จะคอยบริการให้กับญาติโยมที่มาทำบุญนะครับผมสวัสดีครับ จะมาทำสังฆทานนะครับผมขออนุญาตนะครับผมขอบคุณครับนี่ ครับผมนี่เจ้าหน้าที่วัดก็จะอำนวยความสะดวกแล้วก็ใจดีมากนะครับผมขอบคุณครับ ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นจุดถวายสังฆทานครับซึ่งก็จะมี พระคุณเจ้ามาคอย รับ สังฆทานนะครับซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี้คนจะเยอะมากวันนี้คนจะน้อยนิดนึงครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกอยู่นะครับนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะถวายสังฆทานพระคุณเจ้าแล้วนะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ซึ่งในการถวายสังฆทานครั้งนี้นะครับผมก็ได้ถวายสังฆทานเป็นชุดผ้าไตรจีวรไป1ชุดนะครับซึ่งพระคุณเจ้าก็ให้ศีลให้พรจนจบนะครับผมก็ขอให้บุญกุศลนี้ครับไปถึงผู้ชมทางบ้านทุกๆคนนะครับ และเมื่อถวายชุดผ้าไตรจีวรเสร็จนะครับพระคุณเจ้าก็พรมน้ำมนต์ให้1ชุดนะครับมาเขกกระโหลกปกๆขอให้รวยขอให้รวยนะครับ สาธุ และเมื่อถวายสังฆทานเสร็จนะครับต่อไปผมจะพาไปชมสะพานสูงครับซึ่งเป็นที่มาของชื่อวัดสะพานสูงครับ ทีนี้เราไปดูจุดสะพานสูงกันครับ ซึ่งจะต้องเดินมาด้านหลังวัดนะฮะนี่ครับ นี่ ทางวัดนะครับ จุดนี้นะครับก็คือจุดที่เรียกว่าสะพานสูงนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนนะฮะจะมีสะพานที่ไม่สูงมากนะฮะแล้วก็เรือผ่านไม่ได้แล้วทางบ้านชาวบ้านกับ ทางวัดนะฮะก็เลยสร้างสะพานให้สูงขึ้นคือโก่งข้ามแม่น้ำเพื่อจะให้เรือลอดผ่านไปได้เพื่อให้มีการสัญจรไปมานะฮะ เขาจึงเรียกว่าสะพานสูงนะซึ่งเมื่อก่อนเป็นสะพานไม้แต่ปัจจุบันแล้วเป็นสะพานปูนละสวยงามมากครับไปดูกัน นี่ครับนี่คือจุดสะพานสูงครับสวยงามมากนะครับนี่เป็นสะพานข้ามคลองนะครับ <laughs> ระหว่างคลองกับวัดนะเป็นสะพานข้ามคลองระหว่างวัดกับหมู่บ้านนะครับนี่ผมจะพามาให้ถึงจุดที่สูงสุดแล้วนะครับ นี่ครับสะพานสูง <laughs> นะครับเป็นคลองครับมีปลาเยอะมากมายนะครับนี่ครับ นี่ ปลาเยอะแยะมากมายนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากนะครับนี่ โอ้บรรยากาศดีมากนะครับนี่สะพานสูงนะซึ่งสมัยก่อนนะเป็นสะพานไม้นะปัจจุบันนี้เป็นสะพานปูนแล้วนะครับนี่ครับ นี่ โอ้บรรยากาศดีมากนะครับ นี่ครับเป็นสะพานเชื่อมระหว่าง หมู่บ้านกับวัดนะครับนี่ครับ เพื่อให้ที่เหตุผลที่สร้างให้สะพานสูงไว้ก็คือ เพื่อที่จะให้เรือสัญจรผ่านลอดผ่านไปได้ครับถ้าสะพานไม่สูงฮะคือเรือไม่สามารถลอดผ่านไปได้นะครับ นี่ครับ และจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าจุดสะพานสูงนะครับตอนนี้ผมยืนอยู่บนสะพานสูงแห่งวัดสะพานสูงนะครับ จุดที่เรียกว่าวัดสะพานสูงนะครับนี่ครับผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ นี่ครับ นี่ครับด้านหลังผมก็คือเป็นหมู่บ้านนะฮะแล้วก็ถัดมาฮะด้านหลังผมอีกทีนี้ก็จะเป็น วัดสะพานสูงนะครับนี่ครับซึ่งหลวงปู่เอี่ยมแห่งวัดสะพานสูงจะมีชื่อเสียงเรื่องของ พระปิดตานะซึ่งพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมนี่มูลค่าหลักล้านนะใครมีนี่ บอกได้เลยว่ามีสมบัติอยู่กับตัวเลยนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะโอเคครับวันนี้ผมจะพามาชมจุดต่อไปนะนั่นก็คือจุด บูชาวัตถุมงคลประจำวัดสะพานสูงครับซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นที่บูชาวัตถุมงคลของวัดสะพานสูงครับเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลากหลายนะฮะนี่ครับ ก็จะมีของหลวงปู่เอี่ยมของวัดสะพานสูงนะก็จะมีราคาตั้งแต่หลักร้อยหลักสิบนะจนถึงหลักพันนะครับนี่ครับ มากมายนะสำหรับคนที่ศรัทธาวัตถุมงคลครับก็คือมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับจุดจำหน่ายวัตถุมงคลนะครับ ของวัดวัตถุมงคลเยอะมากนะครับนี่ครับ นี่ฮะใครอยากบูชาหลวงปู่เอี่ยมเชิญได้เลยนะครับ พระปิดตานี่ก็คือ เป็นสัญลักษณ์ของหลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับนี่ครับจะมีทั้งเนื้อผงเนื้อ แล้วก็เหรียญข้าวหลามตัดนะครับนี่ครับ นี่ครับ ก็มีให้เรียกบูชามากมายนะครับ จุดบูชาวัตถุมงคลต่อไปก็จะเป็นส่วนของ ไอ้แผงเช่าพระครับก็จะมีจุดแผงเช่าพระอยู่ด้านข้างวัดอีกทีนะครับ ก็จะมี พวกเซียนพระพวกอะไรมาตั้งแผงไว้อยู่นะทีนี้เรามาดูวัตถุมงคลนี่ที่ข้างวัดนะครับ อันนี้ก็คือร้านที่หนูเล็กปากด่านนะครับตอนนี้เรามาสอบถามนะครับนี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีอะไรแนะนำบ้างครับพี่
ก็ทางร้านเราจะเป็นหน้ากลางๆของหลวงพ่อทองสุขนะครับ ก็อย่างเช่นอย่างพวกมีจะมีพวกพระปิดตาหลวงพ่อทองสุข เหรียญเสมา ปิดตา ยุคต้น2495แล้วก็จะเป็นปิดตา100ปีปิดตา112ปีแล้วก็เป็นพวกปิดตายุคต้นยุคปลายอย่างพวกชะลูดต่างๆพิมพ์แขนกลางต่างๆแล้วก็ อย่างนี้ก็จะมีเหรียญข้าวหลามตัดเสาห้ารุ่น 100ปีแล้วก็เป็นพวกเหรียญยิ้มหวาน
ครับผม อันนี้นี่ทันหลวงปู่หมดเลยใช่ไหมครับ
ท่านหลวงปู่ทองสุขเลยนะครับที่เราคุยกันมาเพราะหลวงปู่ทองสุขท่านเสียมรณภาพตอนประมาณ2525ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับเริ่มต้นทำวัตถุมงคลประมาณ2495ใช่ครับ
ครับโอ้โหนี่ได้ความรู้มากเลยนะครับเนี่ยมี
ใช่ อันนี้ให้ดูของดีนะครับอันนี้คือ หล่อรูปหล่อโบราณหลวงปู่เอี่ยม
อันนี้ทันท่านไหมครับ
ปี2500ครับจะเป็นทันหลวงพ่อทองสุข
อันนี้ราคาขอโทษนะครับอันนี้ราคาบูชาแพงไหมครับตัวนี้
อันนี้จะตั้งไว้130,000ครับ
130,000นะราคาน่าดูเลยนะครับนี่ครับใครอยากได้นี่ครับนี่มาที่ร้านพี่หนูเล็กปากด่านนะครับนี่ครับพี่แกให้ข้อมูลแล้วก็นิสัยดีมากนะครับนี่ครับ
ครับ หนูเล็กปากด่านครับพี่ครับ ประกันแท้มาตรฐานสากลครับ
ร้านพี่ นี่ครับประกันแท้มาตรการสากลด้วยนะครับนี่ครับหลวงพ่อทองสุขใช้มากเลยครับราคา100,000นะแต่ว่าถ้าใครมาเช่านี่พี่แกอาจจะลดให้ก็ได้นะครับ
ใช่ ต้องมาคุยกันครับอันนี้ต้องมาคุยกันที่หน้าตู้แล้วมาดูของกันครับ
ต้องมาคุยกันครับผม
ซึ่งผมก็ใช้เวลาสนทนากับพี่หนูเล็กปากด่านอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งพี่แกก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุมงคลของวัดสะพานสูงนะครับ ทั้งหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่กิน แล้วก็หลวงพ่อทองสุขนะครับ นี่ถ้าใครอยากได้วัตถุมงคลของวัดสะพานสูงครับขอแนะนำร้านเลยนะครับ ร้านพี่หนูเล็กปากด่านนะครับ ผมก็สนทนากับพี่แกจนเย็นเลยนะจนได้เวลากลับนะครับ
ซึ่งหลวงปู่เอี่ยมก็จะขึ้นชื่อลือตาเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งใครมาขออะไรก็มักจะได้นะครับ
ใช่ครับพี่
ครับผมทีนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่หนูเล็กมากนะครับผมครับ
ได้ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับผม
ฝากด้วยครับ
ก่อนกลับนะครับทีนี้ก็เป็นธรรมเนียมเขาขอการกลับทุกคนก่อนมากโดยส่วนมากก็จะติดไม้ติดมือเสี่ยงโชคไปนะครับก็คือจะมีเขาเรียกว่าเราจะมีแผงลอตเตอรี่จำหน่ายอยู่ก่อนกลับนะก็นะฮะแล้วผมก็ไม่พลาดเหมือนกันครับผมก็ต้องมาติดโชคกันหน่อยนะครับผม นี่ก็คือร้านพี่ป้าเล็กนะครับผมนี่ซึ่งผมจะมาขอเสี่ยงโชคนะอันนี้ใบเท่าไหร่ครับเนี่ย ใบละ100นี่นะครับแต่ ผมไม่รู้ละผมได้เลขในใจมานะผมจะเรียกมาเลย1ใบนะใบละ100ผมจับเลยเลขนี้นะ ขอให้ถูกขอให้ถูกนะนี่นะผมไม่ให้ดูนะ
ล้าน6 ล้าน
อ้าว6 ล้านนะป้าเล็กบอก6 ล้านนะครับผมนี่ ครับผมผมเสี่ยงโชคมาแล้วครับอันนี้ อ๋อแล้วก็ได้เวลากลับแล้วนะครับนี่ครับนี่ก่อนกลับผมก็ไม่พลาดที่จะเสี่ยงโชคนะครับนี่ครับนี่ครับ6ล้าน6ล้านป้าหนูเล็กบอก6ล้าน6ล้านนะนี่ถ้าผมถูก6ล้านนะผมจะกลับมาทำบุญอีกครับซึ่งปกติผมก็มาบ่อยแล้วเพราะว่าบ้านผมอยู่ตรงนี้ครับอยู่ใกล้ๆวัดสะพานสูงนี่เองนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม